สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง Tea Time News นะครับวันนี้จะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแมป Anime Tower Defense กันอีกเช่นเคย แล้วก็มีหลายเรื่องที่ต้องพูดกันเลย และเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ อาจจะมียำรวมหลายแมปนิดนึงนะครับ แต่น่าจะพลาดหัวข้อไปสักสองสามแมปก็พอเนาะ ในส่วนของแมปที่ฮิตฮอตกันอยู่ตอนนี้ก็คือ Anime Vanguard นะครับ จากทุกอย่างที่ผ่านมานะครับ หลายๆคนก็บ่นกันว่าเมื่อไหร่จะอัปเดตสุคุนะเข้า แล้วก็มีบั๊กนู่นบั๊กนี่บั๊กนั่นมาอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทัวร์นาเมนต์ได้ถูกทำการรีเซ็ตพี่ก็ไม่ได้เล่นเกมอันนั้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าติดธุระไปเอ่ออยู่กับเอ่อเรียกว่าไปช่วยงานบางคนอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ได้ว่างมานั่งอัดคลิปหรือว่า live stream เนาะ อันนี้ขออภัยจริง ตอนตอนนี้กลับมาแล้วนั่นเองนะครับ ทางตัว dev เขาก็มาออกประกาศนู่นนี่นั่นนะครับ ว่าเดี๋ยวจะมีการแบนบอทเวฟแก้บั๊กนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เขามาอธิบายเพิ่มว่าในส่วนของงานของตัวเองที่ได้รับมอบหมายมานะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าทางตัว dev แต่ละคนเขามีงานเป็นของตัวเองอ่ะอันนี้อ่ะมาก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ อันนี้ก็คือประกาศล่าสุด ใครกำลังเป็นปัญหาการ เอ เอฟ เค ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ เอ เอฟ เค ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับ ก็คือเมื่อเช้านี้ประมาณตอนตีห้านะครับ ทางตัวไพเซฟเขาประกาศว่าในอีก ห้าถึงหก ชั่วโมง หลังจากที่เขาโพสต์ไปแล้วนะครับ ก็คือช่วงตีห้าก็คือ แปด ชั่วโมงก็บวกไปนะครับ ก็ช่วงบ่ายหรือเปล่านะครับ จะมีการแบนบอทเวฟกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เปิดบอทปล่อยฟาร์มนั่นเองก็ไม่รู้ว่าโดนกันเยอะหรือน้อยมากน้อยแค่ไหน ใครโดนก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าจะแบนทำการนี่นะครับอ่ะ to all bot and exposure นะครับ who do get ban เนาะก็คือคนที่โดนแบนก็จะเป็นพวกใช้บอทหรือว่าเปิดหลายจอนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกคนที่ใช้ inject ในตัวเกมนั่นเองเนาะอ่ะก็คือ auto click อาจจะยังมีโอกาสโดนอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกอ่าการรันสคริปต์อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนคนที่เปิดหลายๆจอเนี่ยเห็นเขาบอกว่าประมาณสักห้าสิบจอถึงจะทำการแบนเนาะอ่าแล้วก็เขามาบอกว่าหลายๆคนอาจจะแบบมองเรื่องนี้ว่ามันไม่สำคัญนะครับ แต่จริงๆแล้วมันสำคัญมากในการแบนบอทเนาะอ่ะนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่าจำได้ว่าเขาพูดถึงเรื่องของงานตัวเองด้วยนี่นะครับ ก็คือหัวข้อที่สองเนาะไออันแรกนี่ก็คือเขาบ่นถึงหลายๆคนที่ พูดถึงพวกการแบนบอทอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่มีงานในขณะนี้นะครับ เนื่องจากว่าเนี่ยเขาไม่ได้รับมอบหมายในหน้าที่ในการทำ Unit Skill Virtual Effect อะไรพวกนี้นะครับเผื่อใครงงว่าเอ้ยเขาพูดอะไรครับพี่ทำไมเขาถึงบอกว่าเอ้ยเมื่อกี้เสียงลงโทษทีนะครับทำไมเขาถึงบอกว่าเขาไม่มีหน้าที่ทำอะไรในตอนนี้ เพราะว่า dev แต่ละคนมีหน้าที่ในการทำงานของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยคนนี้จะทำอ่าสมมุติว่าเจ้าตัว Andivius เนี่ยเขาเป็นคน ปั้นโมเดล แล้วพอไฮเซปเนี่ยเขียนโค้ดในหน้าที่ของเขาเสร็จเราจะไปช่วยปั้นโมเดล อย่างที่บอกนะครับว่าทุกคนมีหน้าที่เป็นของตัวเอง คุณจะมาบอกว่าเอ้ยทำไม dev ไม่เอาเวลานี้ไปช่วยทำการอัปเดต เขามีหน้าที่ของเขาแล้วนะครับ แล้วเขาก็ทำเสร็จในหน้าที่ของเขาแล้วนี่เขาก็เลยมาทำอะไรแบบนี้ เพื่อที่จะรอแล้วก็พัฒนาคุณภาพของเกมในในแบบของเขาต้องการเนาะเออในรูปแบบที่เขาต้องการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เลิกพูดคำที่แบบเอ้ยเอาเวลานี้ไปไล่อัปเดตเอ้ยไล่ไปเตรียมอัปเดตดีกว่าไม่ต้องนะครับ เนื่องจากว่าเขาตัว dev เนี่ยเขามีหน้าที่ของเขาและถ้าเขาทำหน้าที่ของเขาเสร็จเขาก็จะมาจริงแบบโฟกัสในสิ่งที่เขาต้องการนะเออเราจะมาบอกว่าเอ้ยให้ไปเสร็จไปช่วยทำงานทำอัปเดตไม่ได้เพราะว่านี่อย่างที่เขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่มีอ่าเรียกว่างานนะครับงานในในขณะนี้เพราะว่าเขาไม่ได้รับในการเปลี่ยนพวก unit skill หรือว่าเสียงเสียง skill นี่นะครับ effect skill อะไรพวกนี้นะครับอ่ะเขาจะมีหน้าที่ในส่วนของการเขียนสคริปต์นั่นเองนะครับเราจะไปรวมกันไม่ได้อ่ะประมาณนี้ แล้วเขาก็จะทำการพยายามเคลียร์เรื่อง bot นะครับให้มันดีขึ้นเนาะแล้วก็มันคืองานของเขาหน้าที่ของเขาในการแบนอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือพัฒนาในส่วนของ community ของชุมชนที่จะทำให้มี bot น้อยลงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะอ่ะก็จบกันไปแล้วสำหรับประเด็น anime Vanguards นะครับ จริงๆมันจะมีเยอะกว่านี้แต่ว่าพี่จบสรุปให้ด้วยให้เลยละกันนะครับ เพราะก่อนอันนี้มันจะมีดราม่าเรื่องของที่บอกว่าเอ้ยงานไม่ค่อยดีอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าอันนั้นก็มาตั้งแต่อัปเดตแรกๆแล้วแต่สุดท้ายคนก็ต้องยอมรับกันไปนะครับ เพราะไม่สามารถแก้ไขได้แล้วก็ตัว dev ออกมาขอโทษด้วยนั่นเองนะครับที่แบบเอ้ยทำงานได้ อาจจะยังไม่มืออาชีพมากนักนะครับ เพราะว่ามันเป็นอัปเดตแรกแล้วก็อัปเดตใหญ่ของเขาอะไรประมาณนี้เนาะในส่วนของสุคุนะที่ใครรออยู่นะครับ ก็อาจจะมาเร็วๆนี้นะครับ ส่วนตัวพี่มองว่าน่าจะประมาณวันจันทร์หน้านะครับ หรือว่าจันทร์ที่จะถึงนี้ไม่ใช่จันทร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็จะมีเป็นสุคุนะมานะครับ มาเป็นบอสบอสอีเวนท์ที่เขาเคย spoil ไว้เนาะแล้วก็อีโวจากยูจินะครับ ใช้นิ้วเยอะนะครับนึงแล้วก็ใช้หินสีอะไรพวกนั้นนะครับ น่าจะแบบนั้นไม่น่าจะใช่จากการ sacrifice อ่ะก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป มาดูกันต่อนะครับในส่วนของ Anime Zone นะครับที่ก่อนหน้านี้มีคนบางคนยังสนใจอยู่แต่ตอนนี้พี่เลิกสนใจไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่า ตั้งแต่ Anime Vanguard เปิด map นี้ก็มีความคืบหน้าที่น้อยลงอย่างมากนะครับ เพราะปกติเขาจะมีการ active กับเกมมากสุดๆไปเลย แต่พอ Anime Vanguard เปิดปุ๊บแบบนี้ก็ down ไปเลยนั่นเองนะครับในส่วนของ Anime Zone เนาะอ่านี่นะครับที่เป็นทยุนนะครับผู้พัฒนาของ map anime defenders รุ่นแรกนั่นเองนะครับสำหรับแบบก่อนเกมเปิดเลยนะสำหรับคนนี้แต่เขามาทำแบบเองนะครับอ่ะเพื่อเอฟเฟกกับพวกเรียกว่า mechanic gameplay ก็น่าจะคล้ายๆกันเลยนะครับเห็นไหมตัว damage ตัวอะไรก็ดูจะลื่นไหล แต่ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีเนาะสำหรับตรงนี้นะครับ ก็พี่มองว่าแบบนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับวันนี้ส่วนตัวเลยเนาะอ่ะแล้วก็ Anime Ascendant นะครับ Ascendant Ascendant ก็แล้วแต่คนจะอ่านแล้วกันเนาะตอนนี้ก็เงียบไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เขาเปลี่ยนอันนี้จะเป็นแบบ Special เอ่อ Anime Tower Defense หรือเปล่าจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ เห็นบอกเซอร์ rework นู่น rework นี่ rework นั่นสุดท้ายก็เงียบไปอยู่ดีนะครับณปัจจุบันก็โพสต์ล่าสุด ในส่วนของการทำงานใหม่ก็คือวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบ นั่นเองนะครับหรือว่าเดือนที่แล้วนะครับประมาณ แปดเก้า วันในเดือนที่แล้วนี่เองเนาะ และมาต่อกัน map ที่ทุกคนรอคอยกันนะครับสำหรับ map ก๊อป Anime Adventure หรือ map anime odyssey นั่นเองนะครับหลายๆคนเอ้ยพี่ล่าสุด map เป็นยังไงบ้างครับ เห็นก๊อปมาดีเห็นเขาร่วมงานกันตอนนี้มีปัญหากันอีกแล้วในส่วนของ Sting กันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็พี่ได้รับข้อมูลแยกออกมาจากในส่วนของข้อมูลในนี้ด้วยนะครับเป็นในส่วนของ dev คนหนึ่งแล้วกันนะครับในแบบนี้เขาส่งมาให้นะครับแล้วก็พี่ได้ไปอ่านเนื้อหาข้างในแล้ว แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่ทางตัวอีกคนหนึ่งมามาเรียกว่าแฉแล้วกันนะครับเออพูดเหมือนกันเนาะแล้วก็ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาไปร่วมงานกับอนิเมะเรียมหรือยังนะครับแต่จากที่ลองถามดูลองคุยดูก็เหมือนจะมาแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่าแต่จากในข้อมูลที่ได้มานะครับทางตัวคนที่ช่วยพัฒนาในส่วนของ anime odyssey ที่จับมือร่วมงานกันนะครับสุดท้ายแล้วก็ทนความเป็นเด็กของ Sting ไม่ไหวนะครับเนื่องจากว่าเขาใช้งบทั้งหมดในการซื้อของตัวเองนะครับก็คือพวก Early Access หรือของอะไรต่างๆนานาไม่ได้ทำการเอามาอัปเดตตัวเกมเลยนั่นเองนะครับนี่เป็นในส่วนของ anime odyssey ตัวนี้เนาะนี่นะครับเหมือนเดิมแล้ว Sting นะครับก็ยังแสบเหมือนเดิมตอนนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้นะครับแต่ว่าข้อมูลที่รับมาล่าสุดคือแตกคอกันแล้วนะครับในส่วนของไอ้คนนี้หรือเปล่านะครับนี่ชื่อบลูมชื่อบลัดตัวนี้เห็นไหมออกดิสไปแล้วนะครับที่เป็น co-owner นะครับตอนนี้ก็กลายเป็น owner ตัวอื่นคนอื่นแล้วนั่นเองนะครับตอนแรกเนี่ยเหมือนจะมาเป็นมาร่วมงานกับอนิเมะเรียมหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวค่อยไปถามทีหลังแล้วกันนะครับในส่วนของการร่วมมือกันของสองแบบนี้นะครับก็คือสติงไม่มีใครเอาแล้วนะตอนนี้เนื่องจากว่าทำตัวเองนะครับเอาเงินทั้งหมดไปลงกับอย่างอื่นไม่ยอมเอามาพัฒนา map หรือว่าทำ map ให้มันดีขึ้นนี่อ่ะนี่ก็จะเป็น map ที่เรียกว่ามีประเด็นกันเยอะมากนะครับถ้าใครสังเกตดีๆเยอะกว่าในส่วนของ Anime Vanguard อีกนะครับถ้าใครสนใจ ทั้งหมดนะนะอันนี้ก็จะเป็น map ก๊อปที่พี่มองว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือ map ก๊อปยังไงก็ตายอยู่ดีต่อให้เปิดมานะครับแล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่รอ map Anime Adventure อยู่นะครับส่วนตัวพี่มองว่าตอนนี้เรายังรอกันแบบไม่มีกำหนดแต่ส่วนตัวยังคิดอยู่นะครับว่าอาจจะยังมีโอกาสกลับมาได้อยู่เหมือนอีกเหมือนเดิมนะครับในส่วนของ Anime Adventure นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ไม่อยากพูดให้ความหวังแต่ว่าพี่แอบเห็นในส่วนของ owner เคลื่อนไหวนิดๆหน่อยๆจริงๆนะครับนิดเดียวจริงๆไม่มีอะไรมากก็คือ on เกมนะครับไม่ก็ on ดิสนี่แหละจำไม่ได้แล้วเอ้ย on เกมหรือ on ดิสอาจจำไม่ได้เหมือนกันขออภัยด้วยแล้วก็ทุกคนหรือว่าทีมงานของ Anime Adventure ยังอยู่ใน Discord กันครบเลยยกเว้นไอ้ Blast ที่ไปทำงานในส่วนของ Anime Vanguard แล้วนั่นเองนะครับน่าจะออกไปแล้วนะจากที่ดูนะครับอันนี้ไม่ได้ให้ความหวังมั่วแต่ว่าเหมือนจะมีข่าวลอยๆมาว่าเหมือนตัว dev เขาไปทำ map อีกแบบหนึ่งแยกมาแล้วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอดูกันอีกทีเนาะไม่อยากแพร่กระจายข่าวมั่วๆอ่ะโอเคประมาณนี้กันนะครับแล้วก็อีกสอง map ที่คนสนใจคือมังฮวา Legend ก็เงียบหายไปตั้งแต่วันที่สิบเก้าเดือนเก้าเลยนะครับอ่ะพอ Anime Vanguard เปิดปุ๊บทุก map ก็เริ่มหงอยไปเลยนะครับ Anime Defender ก็จะมีการเปิดไออัปเดตเร็วๆนี้ส่วน อีก map หนึ่งที่หลายๆคนสนใจมากๆคือ Anime Reborn เงียบกริบเหมือนเดิมนะครับอ่าตอนแรกเนี่ยเขามีประกาศว่าจะเปิดในวันที่หนึ่งหรือวันที่ห้าเดือนนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องรอกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าพี่ไม่ได้มียศในส่วนของ Content Creator ใน map นี้แล้วก็จะไม่ขอด้วยเนื่องจากว่าอ่าอาจจะไม่ได้สนใจในส่วนของ map ที่มี Content Creator เยอะขนาดนี้นะครับในการทำเนาะไม่ใช่อะไรเพราะว่าได้รับบทเรียนมาจาก Anime Last Stand แล้วที่เป็นไอ้แบมสปอร์ตมาทำนะครับก็คือเน้นคนติดตามอย่างเดียวเน้นคนเน้นตัวที่คน hype นะครับระบบเกมห่วยแตกอะไรประมาณนั้นพี่ก็เลยไม่สนใจเลยต่อให้เขามีทีมงานแยกออกมาอีกชุดหนึ่งก็ตามแต่นะครับแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังสนใจในส่วนของผลประโยชน์ประโยชน์ตัวเองมันได้มากให้ได้มากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มคนติดตามนะครับเพิ่มยอดวิวในช่องของตัวเองพี่เลยมองว่าในหน้าที่ของการทำ map ที่เป็น dev เนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีพอเท่าที่ต้องการเนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ใน Anime Ascension ก็ยังมีคนทำเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะตอนตอนนี้อ่ะเดี๋ยวพี่มาอัปเดตสถานการณ์ให้ดูอีกทีนึงแล้วกันสำหรับแบบก๊อป Anime Adventure แต่ตอนนี้มีปัญหากันเรียบร้อยแล้วนั่นเอง Anime Vanguard ก็ดูจะทีมงานเหมือนยังไม่พอเหมือนเดิมนะครับต่อให้รับมาเพิ่มแล้วแต่ทางตัว owner ก็ยังเหมือนจะยังไม่ไว้ใจในชุดทีมงานใหม่หรือว่าอาจจะให้เขาฝึกงานไปก่อนอะไรประมาณนี้เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อดีนะครับก็ถ้าพูดอะไรผิดไปอธิบายอะไรผิดไปหรือพูดอะไรชิดกันไปหน่อยนึงก็ขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าช่วงนี้นอนไม่ค่อยเป็นเวลานะครับแล้วเจอกันใหม่ที่ Time News ช่วงหน้าบ๊ายบายครับ
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dead.